มาท่านผู้ชม วันนี้เรา มาหาสายัณหน่อย มาถึงนี่ คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับนะคืบหน้าไปเยอะเลย <laughs> โอ้โห ช่วงล่างเลยไล่ตั้งแต่ช่วงล่างเลยก็ช่วงล่างใหม่เลยนะ โรลเลอร์โซ่ สเตอร์ ใหม่ นะครับ ทำสีใหม่ด้วยครับผมนี่ใบแท็กก็ ใบเต็มนะใบแท็กใบเต็มนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะยังหาเจ้าของไม่เจอนะว่าอยู่ไหนนะ
ใส่ขึ้นเลย
โอ้โห คุณ นี่รื้อกันยันท่อนบนเลยเนี่ยเช็คนะครับ ใช้ช้างไวไฟ ตอนนี้ยังไม่เจอสายัณนะแต่จะขอดู รอบๆหน่อยเขาทำไงเนี่ย
ขึ้นมาก่อนก็ได้
โอ้ ยังสวยนะลุงเนาะ เอาลงไหมเนี่ย
เอามาไว้ทางนี้ จะ แปลงน้ำทำน้ำใหม่
อ๋อเปลี่ยนน้ำใหม่ พอเปลี่ยนอยู่น้ำแหลมอยู่แต่ว่าซีรอบนี่ ยังดีอยู่เลยนะฮะยังดีอยู่เลยซีรอบของเขานะครับ โกงเดือนกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 5 วง ใกล้จะถึงฤดูกาลแล้วนะฮะ กลัวจะไม่ทันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไล่เช็คมาตั้งแต่ชุดเฟรมเลยนะชุดเฟรมโซ่ แล้วก็เก็บงานนะเก็บงานเสริมความแข็งแรงของพวก ชุดโครง ตู้นะ เสริมเหล็กอย่างดีเลยนะ เหล็กรางนี่ก็เสริมนะตอนนี้ก็เสริม เปลี่ยนแค่นิ้วใหม่นะครับ นอกนั้น ได้หมดเลยนะครับ เพราะนิ้วแหลมแล้วนะครับ โอ้โห รถเกี่ยวนี่ ช่วงล่างดีเครื่องดีนี่ปั๊มดีอะไรก็ดีฮะเช็คตู้เช็คอะไรใหม่ ไม่แพ้ของใหม่เลยนะครับ ใช่ไหมเขียว ฮะนายสายัณ
ครับผม
โอ้
โอ้มันเละหมดพี่
ไปอยู่ข้างล่างนี่เองหาไม่เจอตั้งนาน
เปื้อน
โอ้ นี่
โอ้โหจะทนได้ยากจัง
ช่างจริงๆนะครับ โอ้อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ในข้างล่างเนี่ย
ประกอบหัวกะโหลกพี่ กว่าจะถอดได้ใส่ได้ น็อตจนเยอะ <laughs> รัดจน
อ๋อนี่เช็คก้อนด้วยเนาะ
บอกก้อนซ่อมหมดเยอะเหมือนกัน
โอ้ทุกคนเดี๋ยว เรามา ดูสายัณทำงานนะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะ ต้อนรับกันเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้นะครับ
ได้อยู่
เกี่ยวก็มานะครับผมงานเกี่ยว
นู่หลุด
นะครับ เดี๋ยวให้ลุงเขา เอาข้างบนนะเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ เดี๋ยว
โอ้แน่นนะฮะ
ให้เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ
ไม่เข้าเกลียวเสียบ่
อ๋อ นี่ ยังแข็งแรงไหม ข้างบนเนี่ย แข็งแรงเนาะ นี่ครับเปลี่ยนแต่น้ำนะครับ แต่ว่าพวกสี่รอบอะไรก็ยังได้อยู่ไม่ต้องเปลี่ยน
แน่นตึ๊บ
เนาะ
ได้อยู่ แน่น
เสริมเหล็กเสริมอะไรอย่างดีอะ
ดูลูกปึงลูกปึง
พวกนี้ถ้าแข็งแรงแล้วก็โอ้ยใช้ อีกหลายปีอะนะ นะ โอ้ บอส โอ้ เอาเรื่องกันนะ
ลูกปืนมีเฟืองพี่ เฟืองมันแตกกันบางตัวมัน
เฟืองนะทั้งสองเลยนะ
มันข้างหนึ่งครับ
ข้างเดียว
ข้างหนึ่งก็ลูกปืน
อ๋อ แต่เช็คทั้งสองเลยใช่ไหม
ลูกปืนหลวมตัวหนึ่งครับ
อ๋อ
เช็คทั้งสอง
เห็นว่าก้อนนี้เป็นก้อนอะไรนอกเหรอ12อะไร
12 HD ผมเช็คแล้ว
12 12 HD นะ
ครับไม่ใช่ HT HD
ไม่ใช่12 12พิเศษไม่ใช่นะเป็น12
ไม่
12 HD รุ่นใหม่นะ
ไม่รู้เหมือนกันรุ่นใหม่บ่
รุ่นใหม่ HD รุ่นใหม่
ไม่แน่ใจเหมือนของศักดิ์เลยมั้ง
รุ่นใหม่ แต่ถ้าได้ก้อนนี้ก็โอเคนะพี่ว่า
ครับ
สุดยอดเลย
แต่เฟืองก็ดีเฟือง
ใส่มอเตอร์ เรียบร้อยก็ขยับได้มั้ง
ครับ
เดี๋ยววางปั๊มเนาะ
วางปั๊ม พวกปั๊มพวกมอเตอร์ก็เช็คไปหมดแล้ว
อ๋อ
ปั๊มนั่งมอเตอร์อะไร
หมดหลาย
บนไลน์แล้วจะขายได้ไหมเนี่ยฮะจะหมดเยอะนะ
<laughs>
ฮะ จะหมดเยอะนะ
โอเคกระดิกได้ ถ้าใส่ไปกระดิกไม่ได้ลูกปืนก็มาอีก
อ๋อ
พวกนี้
โอ้ น็อตล้อแท็กใหม่เนาะ
ครับ เรานำก็ได้เรานำใหม่นะเรานำ
ล้อนำใหม่ด้วยนะ
ครับ
ล้อนำอะไร 10 16
16 ครับ ถ้า16มันตั้ง48ข้อถ้าเกิดใส่18น่าจะ
<laughs>
เกินนะ
อ๋อ โอ้ รื้อหมดเลยนะฮะรื้อหมดเลย ชุดฝั่งนี้ฝั่งชุด สายพาน ผู้เล่ต่างๆนี่รื้อออกหมดเลยนะ เสริมความแข็งแรงด้วยนะครับนะ นี่ โอ้
เสริมใหม่พี่
สบายเนาะ
ครับเสริมใหม่มันแข็งแรงเลย
ได้เอาออกมาแล้วก็เราก็เสริมไปเลยเนาะ
ครับ บล็อกโครงนี่ก็เสริมใหม่หมดแล้ว กันหักกันอะไร
เสริมช่วงล่างนี่ก็เสริมหมดเลยนะครับ
ไม่รู้ตัวอะไร
ปืนนี่แหละเข้าหนึ่งแหละที่เราเปลี่ยนไป
สายันนี่
นั่นแหละ
ไม่ธรรมดานะครับ ปีนี้คงได้จวดแน่นอนนะครับผม ถ้า ยังไงไว้ว่ากันนะครับ ใครสนใจก็มาคุยราคากันนะ
มันทำใหม่ทั้งคันเลย มันทำใหม่ทั้งคันเลย หมดเยอะ งบจนไม่พอแล้วนะ แยกเก็บ เสร็จแล้ว
อันนี้ตัวเก่า
นี่แหละตัว บูทมอเตอร์นะคอมเตอร์ ตัวเมียนะ
เกลียวสกรูอะไรไม่ต้องเสริมไหมเสริมไหม
เสริมครับเช็คหมดทุกชิ้นนะพี่
เสริมเหรอ นี่
ครับ
อ๋อ
พวกเกลียวนี่ถอดออกมาใหม่หมดเลย
ลงมาเลย
ครับ
อ๋อ รถช้างเนี่ย ผมชอบนะชอบทรงของเขา นะครับ สายพานก็ดูแลง่ายด้วยนะครับ ดาวก็เปลี่ยนใหม่นะสายัณ ดาวก็เปลี่ยนใหม่ เกลียวแต่ว่าใบเกลียว <coughs> ใบเกลียวเนี่ยน่าจะ ไม่ได้เปลี่ยนนะ ตัวนี้เกลียวยังสวยแล้วนะครับ เป็นธุรกิจครอบครัวนะ สายัณก็ดูแลช่วงล่างนะคุณพ่อก็รื้อท่านบนนะครับ
<sighs>
พื้นเลทเนาะ
ครับ เปลี่ยนใหม่มั้ง
ฮะ
ตัวนี้เปลี่ยนใหม่พวกข้างนี้ เปลี่ยนใส่เลสใหม่
ใช่ ไหนพื้นนี่นะ
ครับโล่งๆเลยพี่ที่พื้นไปจับโล่งๆเลย สองข้างเลย
ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
เปลี่ยนพี่
ยังดีอยู่นะ
แล้วเปลี่ยนใส่เลสใหม่นะนี่รูปิดตรงนี้
อ๋อไอ้ตรงนี้นะอันนี้จะเปลี่ยนใหม่
ครับ นี่เปลี่ยนใหม่ตัวนี้เชื่อมเคเร
อืม
ฝั่งทางโน้นพี่
อันนี้ก็เก็บ
เขาตัดใส่ใหม่เลย
ตัดใส่ใหม่เลย ดีดีดี ใช่
นี่เหลือโครงกลางก็ต้องตัดใส่
อืม
นู่นเหล็กรางข้างในมันบางแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
สนิมขึ้นแล้ว เป็นช่างดีถ้าเห็นปัญหาแล้วก็ต้องรีบเปลี่ยนนะครับผม
มันกระผุมาแล้วเว้ยคุณ
ครับ
ทางอุ้มกระผุก็ต้องทำใหม่
<laughs> อุ้มก็ไม่เหรอ
นี่มันผุแล้วเว้ย พวกขาเนี่ยผุมาแล้ว
อ๋อ
ได้แต่เลส นี่ต้องตัดใส่เหล็กใหม่
ครับ แต่อุ้ม พื้นเนี่ยพอได้เนาะ
กับพื้นได้ ต้องเปลี่ยนกระดูกใหม่
เปลี่ยนพวกฉาบอะไรใหม่
แล้วกระดูกพวกกระดูกข้าง อ่อนแล้ว
<laughs>
ทำเยอะราวข้างอะไรมันก็เดินไม่ได้นะ
เอาเดี๋ยว ฤดูกาลนี้ก็น่าจะพอได้อยู่มั้ง
จะเกี่ยวแล้วประมาณ นี่ครึ่งเดือนก็จะได้เกี่ยวแล้วเนี่ย
ฮะ
จะได้ลองรถแล้วจะได้คันไหนลองไม่รู้
เกี่ยวที่ไหน
แต่แถวบ้านเรานี่แหละ
โอ้ยได้เกี่ยวเหรอ
ข้าวจะสุกแล้ว
เข้า15เหรอ
ข้าวนาปรัง จะสุกแล้ว
อ๋อ แล้วพอได้ลองไหมเนี่ย
ก็ได้ลองแต่ไม่รู้จะได้ลองคันไหน
เอาเดี๋ยว
ดูคันหน้าบ้านเราคันนี้
คันนี้แหละเนาะ
<laughs>
เอาคันนี้แหละไปลองอ่ะ ปากทำอะไรบ้างปาก
ปากเดี๋ยวดัดเกลียวใหม่เปลี่ยน ใบมีดใหม่ครับ
แล้วพวกพื้นพวกอะไรก็ยังพอได้ไหมพื้น
ครับ พวกข้างนี้ต้องถอดมาเปลี่ยนเหล็กใหม่ พวกปลายเนี่ย ตัดทำไม พวก รอยแตกต้องจะเปลี่ยนใหม่
รถมาบิวนี่ก็ต้องดูให้ดีครับผมเพราะว่ามันก็มี ความละเอียดของเขา พวกคอพวกอะไรนี่ต้องรื้อไหม
รื้อพี่
นี่
ครับรื้อแล้วเปลี่ยนเลสแล้วก็ดูพวก
เสา อะไรพอแล้วไม่ต้องรื้อเสาฝั่งคอเนี่ยโอเคยัง
ได้อยู่พี่
อ๋อ แต่ดูเหมือน จะคล่องนะ <laughs> แต่รื้อเยอะเหมือนกันนะฮะนี่
ทำเยอะเกิน
เดี๋ยวค่อยติดตามชมกับผมหลังจากเสร็จแล้วนะครับ <coughs> หลังจากเสร็จแล้วค่อยติดตามชม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ให้หนุ่มไวไฟ เอา ก็ประมาณนี้แหละนะแต่จะมีรถเข้ามาไหมช่วงนี้
ไม่น่าจะทันนะ
ไม่ทันเนาะ
ครับ
มันก็ไล่กันนะพวกข้าว
ครับ
ตุลาอะไรก็เริ่ม
นาปรังก็ประมาณสัก2 เจ้า3 เจ้า
นี่นะโอ
ครับ
้
ก็เหลือคันนั้นเลยคันนั้นมันทำนิดหน่อยคันนั้นไม่ค่อยเยอะ
ปีนี้ก็มีรถเกี่ยว ที่พอได้เกี่ยวก็2 คันเนาะ
ครับ
2 คัน ถ้าคันนี้ยังไม่ได้ขายก็ได้2 คัน
อืม
บิวขายแล้วบิวใช้เองเนี่ยสรุปแล้วอยู่ฮะลูกพี่
ถ้าได้ราคาก็ขาย
<laughs>
อยู่ที่ราคา
เออถ้าราคาพอได้ที่ลงทุนเนาะเออ ก็ขายต่อเป็นช่างแล้วก็เป็นช่างก็ต้องต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะ
อย่างนั้นนะครับ
เป็นช่างก็ต้องต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าราคาพอได้ทุนคืนหน่อย ก็ขายนะครับขายนะ เดี๋ยวค่อยติดตามชม ตอนต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อยู่แถวนี้ไม่ได้ยินเสียงระเบิดเหรอ
อืมโอ้โห
ได้ยินนิดๆ
<laughs> ได้ยินแต่เสียงเครื่องบินเนาะ
ตุมตามตุมตามครับ
เสียงเครื่องบินบินผ่าน
มัวแต่รบกัน
เออ มัวแต่รบกันแล้ว ดีนะเขตโซนบ้านเราไม่ได้ย้ายเนาะ
ครับ
ไกล
แต่ก็ไม่แน่แล้วนะครับว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะ ถ้าเขาใช้ไอ้ วิถีระยะหลายกิโลอ่ะ
ครับ
ก็ไม่เหลือนะ
นั่นแหละ
เนาะเขาก็ทหารเขาก็ต้อง
แต่บ้านเราเป็นเขตสีแดงอะเนาะ
ก็ใช่
<chuckles>
คนใช้อะไรก็สีแดงนะ
ครับ บ้านเราห่างกันได้50 โลเอง
ห่างไม่กี่โลหรอก
ครับ
ถ้ามันจะเล่นในระบบวิถีระยะไกลเนี่ยถึงหมดแหละ
40-50 โลเอง ยิ่งเตลิดบ้านเราหรือเปล่า
แต่มันมี
<chuckles>
อะไรนะ ที่เขาจับมือกันกับ สมาคมโลกนะ
ครับ
ถ้ารบกันก็รบกัน ในเขตชายแดน แต่ถ้ารบกันนอกเขตชายแดนก็ผิดสัญญากัน
อืม เขาไม่ให้กันนะครับ
ใช่
อืม
โลกก็เล่นเลยเนาะ
โรงพยาบาลเขาก็เล่นอยู่นะ
ครับแต่ที่ว่าเขมรเขาเล่นเกินไง
อืม ยิงมาตั้งหลายโล 50 โล60 โล
เขารบกันในเขตพื้นที่เล่นออกนอกพื้นที่เลยเขต
ยิง
ประชาชนอ่ะ
โรงพยาบาลโรงเรียน
<chuckles>
ไอ้
ยิงมั่วเลย
พวกทุกอย่างบ้านเรือนประชาชนนี่ผิดหมดเลย
ครับ แต่ว่าไทยเราสามารถทำได้ไหมทำได้
โอ้ทำได้บอมทีเดียวจบสิ้นเลยก็ได้
ตั้งจีพิกัด Google ไปกันนะ
ครับ
บางคนน่าโชคดีหน่อยยิงโดนคอกวัว
จะพี่
<chuckles> วัวแพงเลยนะ
GPS อะไร
<chuckles> วัวให้ตัวละ36,000วะ
เออ
36,000
<laughs> อาจจะใช้อะไรอย่างคืออยู่
แต่พวกเราก็พอแล้วไม่ต้องคุยเรื่องเขาหรอกเดี๋ยวก็จับ
<chuckles>
GPS ถึงอู่สายัณนะ
<chuckles> ไม่ยากเลยทีนี้
เออยากเลยนะ
มันขนาดไอ้มันมี สนธิสัญญากันแล้วมันยัง
นั่นแหละ
ยิงนู่นยิงนี่
สนธิสัญญาก็ยังมีอยู่ยังไม่ทำตามสัญญาเลย
<chuckles>
เล่นซะ หนักเลยนะครับ
ผมว่านะดูไปสงสัยฮุนเซนมันไม่รอด มันเป็นโรคด้วย
ไม่รอดหรอก
มันก็เลยให้
อายุมากแล้วเนาะคนแก่
มันก็อ่านให้ชาวบ้านตายไปด้วยมัน
นั่นแหละ
ถอดเสร็จยัง
ฮะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
เหลือแต่ตัวนี้แหละ
เอา ก็ประมาณนี้นะครับผมแวะมาชักทายสายัณนะครับสายัณก็ทำงานต่อนะครับผมยังไงก็ฝาก
อันนี้ไปก็
FC ที่ติดตามกันอยู่ครับผมอัปเดตกันด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะ นี่สวยเลยสวยเลยนะครับ โอเคสวัสดีครับ